หนูมีเรื่องจะเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่ง หนู ได้รับการแจ้งจาก ไทยรัฐทีวีนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณแฟนเพลงมากๆเลยก่อนอื่นเสียงปรบมือให้แฟนเพลงต้นข้าวหน่อยจ้า หนูได้รับโทรศัพท์กริ๊งกริ๊งแจ้งจากไทยรัฐทีวีนะคะโห หนูเข้ารอบสุดท้ายนะคะในการโหวต ในสาขาลูกทุ่งหมอลำนะคะซึ่งมีคนเข้ารอบสุดท้ายเนี่ยถ้าหนูจำไม่ผิดนะคะไม่รู้ว่า น่าจะ8คนใช่ไหมคะ8คนโดยประมาณนะคะน่าจะประมาณนี้ แล้วตอนนี้ เท่าที่เห็นในสื่อนะคะก็จะมี คนที่มีคะแนนโหวต นำโด่งเลยค่ะตอนนี้แบบ ก็คือมีพี่ไลอันนะคะพี่ไลอัน แล้วก็ตามมาด้วย ต้นข้าวสุปรียาใช่ไหมคะ <laughs> พูดไปแล้วก็เขินค่ะดีใจ ตามมาแล้วก็มีศิลปินพี่ๆน้องๆนะคะหลายๆท่านเลยที่ได้รับการโหวตนะคะก็ จะบอกพ่อแม่ ทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยถ้าได้รับชมนะคะถ้าได้รับข่าวพ่อแม่จ๋าเมื่อเราถึงโอกาสนี้แล้วเนี่ย ก็เข้าไปช่วยกันโหวตนะคะ เราจะได้มีคะแนนโหวตเยอะๆโอเคไหมจ๊ะ โอเคนะ ขอบพระคุณมากก็เขามีให้โหวตทุกวันนะคะไม่รู้ว่าวันละกี่บาทวันละ6 บาทนะคะเหมือนหนูเห็น มีฟรีด้วยมีฟรีด้วย6 บาท ค่ะก็ถ้าพ่อแม่ท่านไหนเนี่ยมีเวลาว่างนะคะก็เข้าไป กดโหวตให้หนูดูช่วยหนูด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่ามันมีโหวตเสียตังค์เนี่ยถ้าพ่อแม่ พอมีกำลังนะคะก็ช่วยหนู ในการโหวตด้วยนะจ๊ะ จริงๆแล้วนักร้อง ที่เพิ่ง จบการประกวดมาแบบหนูเนี่ย เพิ่ง 3-4 เดือนเองนะคะมีโอกาสได้เข้ารอบสุดท้ายก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับหนูมากๆแล้วนะคะแต่ในเมื่อมันเข้าไปแล้วเนี่ย ไหนๆเข้าไปแล้วเข้ารอบสุดท้ายแล้วก็อยากฝากพ่อแม่นะคะทุกๆท่านเลยนะคะช่วยกันกระหน่ำโหวตนะคะให้ต้นข้าวสุปรียาด้วยนะจ๊ะ นอกจากจะโหวตให้หนูแล้วเนี่ย ก็สามารถโหวตให้พี่ๆน้องๆศิลปินท่านอื่นที่พ่อแม่ชื่นชอบแล้วก็รักได้ด้วยนะคะเพราะไม่ใช่อะไรพ่อแม่อาจารย์รู้ไหมคะทำไม หนูอ่ะก็โหวตให้พี่คนอื่นกัน แอบเข้าไปจิ้มๆนะคะชอบชอบเป็น FC เพราะฉะนั้นเนี่ย โหวตได้ทุกคนเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นพี่ไลอ้อนพี่ชายนะคะพี่อุ้งอิง หรือว่าแม่นกน้อยพี่นุกอะไรนี้นะคะพี่ลำไยพี่ยูกิพี่ศิลปิน นะคะโหวตได้ทุกคนเลยนะคะแต่อย่าลืมว่าโหวตหนูก่อน แล้วก็ไปโหวตคนอื่นนะคะ รักหนูรักคนอื่นได้แต่ต้องรักหนูก่อน จริงๆแล้วเนี่ยผล จะออกมาเป็นแบบไหนเนี่ยหนูไม่ได้ซีเรียสเลยนะคะแค่นี้หนูก็มาไกลที่สุดแล้วนะสำหรับตัวหนูแต่ในเมื่อเข้ารอบสุดท้ายแล้วเนี่ยก็อยากจะฝากพวกแม่ๆนะให้ช่วยกันนะจ๊ะ ขอบพระคุณล่วงหน้านะคะขอบคุณค่ะ